สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> อีกคนหนึ่งร้องไห้
วันนี้จะมาแต่งหน้าผี
เริ่มต้นจากอะไรคะ
เริ่มต้นจาก
อ่า <laughs>
อืม
มีเสียงร้องมาเป็นระยะ ฝนมันตกลูก เดี๋ยวแม่พาไปดู แม่พาไปดู
แม่จ๋าดูนะ
อืมอืม แม่พาลอยในออนไลน์ก็ได้ มาดูนี่ มา มาแต่งหน้ากันมาแล้ว มาหาแม่มา นี่มันเป็นที่เขียนลายไลเนอร์ มันไม่ใช่ที่เขียนคิ้ว
อะไรนะ
มาหาแม่มาลูกมา มาหาแม่มา แม่ไม่ต้องเข้ากล้องไง มาหาแม่ ลอยกระทงมันไม่ได้มีแค่ปีนี้ลูก มันมีทุกปี
มันเต็มแล้วอะแต่งไม่ได้แล้ว
เป็นโจรสลัดเลย อีกคนหนึ่งก็จะให้แต่งหน้า อีกคนหนึ่งก็จะให้ปลอบใจ แม่ควรจะทำ โอ้ยยุงกัดแม่ ไป ไม่อยากตบวันนี้วันพระ ฝนมันตก
เรา
แม่พาหนูไปดู
ทาปากแดงแดง
ไม่ได้หันดู ไม่ได้ดูหนูหรอก แล้วเสียงหนูมันก็เข้ากล้องอะเนี่ย หนูไม่อยากร้องอะ
อืมอืม
ไม่น่ารัก ไม่เอาไม่เอา <laughs> อันนี้มันผีหรือมันอะไรเนี่ย มันทำไมหน้ามันเลอะเทอะไปหมด
ผีเลอะเทอะ
เปิดเป็นไหมนั่นน่ะ เปิดตรงนั้น
ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละ มันแดงมากเลยนี่
ผีหน้าแดง
ผีขี้อาย มาเลยมาหาแม่มาพี่ขวัญนะ
อันนี้พอ เรื่องผีกันนักหน้าสิ
แม่พาไปซื้อขนมที่เซเว่นกัน
เออ
แต่น้องข้าวต้อง ล้างหน้าก่อนนะ
ไม่เอาไม่ล้างอยู่จะไปหลอกคนขาย
<laughs> มันไม่ใช่ผีแล้วนี่มันเป็น เละมอมแมมไปหมดแล้วเนี่ย เออเออเออแม่ขออนุญาตแป้งแป้งแป้งมันจะติดทับแม่นะคะ ไม่เล่นนะคะโอเค
รู้แล้ว
อ่า แม่เพิ่งจะเช็ดบ้านน้ำจะท่วมบ้านเลย
ไม่รู้
พอยัง
ยัง เป็น
วันนี้
ต้อง
วันนี้คุณคุณไปอย่างนี้เลยเหรอ คุณ
ใช่
ไปอย่างเงี้ย
หนูกินฟรี
ไปไหนตอนไหน เออ กินฟรีเลย แต่งหน้าผีไปเลยได้กินฟรีเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เห็นกับของฟรีเหรอ ใช่ไหม ของฟรีมันดีเหรอลูก
ใช่ ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายตังค์ ปกติก็ฟรีอยู่แล้วไหม
ไม่ ต้องจ่ายตังค์
หนูจ่ายเหรอ ไม่เห็นหนูเคยจ่ายเลย
หนูจ่าย
เหรอ
หนูขอทาอันนี้ตรงแขนก่อน
อืม พอแล้วมั้ง แม่ขี้เกียจล้าง
ไม่เป็นไร
อืม เราอะไม่เป็นไรสิ คนเป็นไรนี่คือแม่ ไม่อยากจะคิดสภาพตอนล้างเลย นี่ผีอะไรเนี่ย
ผีนางรำ
ผีนางรำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผ
<laughs> ผีนางรำแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ี ผีปั่นจักรยานแล้วก็โดนคนต่อยแล้วก็ถูกรถชน
โอ้โห กว่าจะต้องผ่านสตอรี่เยอะแยะ พอแล้วเนาะ
อย่าง
ไม่ไม่มันนานเกินเดี๋ยวมันลงเฟซบุ๊กไม่ได้
โอเคบ๊ายบาย
โอเค อ่ะกด
แบบนี้เหรอ?